โอ้จุ่มเลยโหฟองเต็มเลยอะ
เอาฝักบัวก่อนเปิดเอาลงเลยนะ
ลงเลยโอ้มีเพื่อนไดโนเสาร์เยอะแยะ โอ้โหต้นกล้าเละเทะไปหมดแล้ว
น้องตะวันปันยิ้ม
กดติดตามน้องตะวันปันยิ้มด้วยค่ะ และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ
ใช่พี่ผมอีกนะนี้น้องต้นกล้า
อ๋อได้น้องต้นกล้า
มาอาบน้ำให้น้องต้นกล้า
โอเคเลยเนาะ
ต่อไปไปอาบน้ำให้น้องต้นกล้าดีกว่า
ไป
น้องต้น
เราก็จะเปิดลดลงยังไงคะน้องตะวัน
เริ่มจากอันเล็กขึ้นมา
อันเล็กอ่ะ
แล้วก็อันใหญ่เขาจะเปิดยังไง
แล้วก็ โอเคปิดรถให้สนิท ปึ้ง แล้วเราก็ไปอาบน้ำให้น้องต้นกล้ากัน
น้องต้นกล้าน้องต้นกล้ามาอยู่สองปี
น้องต้นกล้าอายุสองปีเริ่มเลยทำยังไงบ้างนะ
นี่อาบน้ำให้น้องต้นกล้า
อ่าเปิด
มาแกะกันเลยค่ะ แกะ แกะเลยค่ะ
แกะเลยค่ะแกะเลยค่ะลุ้นกันนะคะเรามาลุ้นกันนะคะ
จะวางไว้ตรงไหน
วางไว้เลยค่ะ
ตรงนี้
มีอะไรบ้าง ไหนดูซิ
นี่
นี่เปิดเบาๆปิ้ง
เอาออก แล้วก็เอามา
มีพี่น้องต้นกล้า มีเป็ดน้อย
ฟอกไทยขัดตัว
โอ้มียายขัดตัว จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดสบู่
ห่วงยาง
มีห่วงยางด้วย
ก็นี้สามารถทำอย่างนี้ได้
ทำยังไงอ่ะ เฮ้ยแขนกระดุกกระดิกได้ด้วย โอ
เดี๋ยวให้น้องต้น
้ อันนี้ก็จะเป็นฝักบัวนะ
ฝักบัว
แล้วก็ต่อน้ำนะ
เออ มาอย่างนี้แล้วก็ตรงนี้
อ๋อโอ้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 โอ
เสร็จ้ก็อย่างนี้
อ๋อ
อย่างนี้
อ๋อ
แล้วก็มีแบบนี้ด้วยเออ
โอเค อือฮะ
แล้วก็ แล้วก็
เปีย
ปิด
โอ้โหอ่างอาบน้ำน้องต้นกล้านี่ดีจังเลยนะ
แล้วก็ เปิดก๊อกน้ำแล้วก็อันนี้ล้างมือ
ไหนไหนไหนดูใกล้ๆหน่อย
นี่ค่ะ เปิดแล้วก็ล้างมือตรงตรงนี้แล้วก็ปิดไว้ด้วย
อ๋อ อ่าฮะ โอเค
อย่างนี้ เอาน้ำเตรียมน้ำ
ไปเติมน้ำให้นะ
เดี๋ยวเรามาเทน้ำก่อน น้ำ น้ำค่ะ
โอ้ระวังน้องต้นกล้าจมน้ำนะ ค่อยๆเทนะ
ใช่ ใกล้แล้ว
โอ้ล้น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 ไหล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 
ห่วงยาง
ใส่ห่วงยางโอ้โห ต้นกล้าจะได้ไม่จมน้ำนะ ใส่ห่วงยางก่อนลงเล่นน้ำนะคะ
ถ้าเพื่อนๆว่ายน้ำไม่เป็นต้องใส่ชูชีพกันจมแล้วก็ใส่ห่วงยางนะคะ
โอ้โห
จะได้ไม่จม
ใส่ห่วงยางดูสิจมไหมทีนี้จมไหม
น
ลงน้ำดูสิ
ี้ นี่
เดี๋ยวจ้ะ นี่ โอ้ โอ้หงายท้องแก่งเหมือนเดิมอ๋อได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหน้ำไหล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 
เปิดก๊อกให้น้องต้นกล้าค่ะ
เปิดก๊อกให้น้องต้นกล้า ฝักบัวชิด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 
ออกก่อน
ห่วงยางออกก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวน้องต้นกล้าจะ อาบน้ำไม่ได้
อ่า
ได้เล่นน้ำ
ค่ะอาบน้ำก่อน
สระผมให้น้องต้นกล้าก่อน
สระผมก่อน ปึ๊บ อ๋อ โอ้สระผมนะต้นกล้านะ ฟืบฟืบฟืบฟองน้ำเลย โอ้ยสระบัว
ว่าเสร็จก็อย่างนี้
อื
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ม อืม
จับน้องดีๆด้วย
จับน้องดีๆนะ อย่าน้องจมน้ำน้ำไหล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 
อุ้ย น้ำไหลน้ำไหล น้อง
สะอาดหรือยัง
สะอาดแล้วก็ถูตัว
ถูตัวนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ตัว
โอ้โห
ถูตัว
โอ้ขัดแบบสะอาดเลยนะคะ โอ้จุ่มเลยโหฟองเต็มเลยอะ
แม่เอาฝักบัวก่อนเปิดก๊อก
ล้างหน้านะต้นกล้านะ
ล้างหน้าไม่ออก
ล้างหน้าไม่ออกฟองเต็มเลย
ล้างมือก่อนล้างมือของเล่น
เล่นของเล่นก่อนดีกว่าเล่นอะไรดี
นี่เล่นอย่างนี้สิ
อ๋อ เล่นข้างๆสนุกจังเลย เป็ดเหลืองมะ เอาเป็ดเหลืองลงไปให้ต้นกล้าเล่นด้วย โอ้โห อ๋อ
น้องต้นกล้าต้องนั่งอาบน้ำ
ต้นกล้านั่งอาบน้ำนะลูกนะ นั่งดีๆนะเดี๋ยวจมน้ำนะ
เอา พี่เป็ดไปเล่น
เล่นกับพี่เป็ดนะ
เดี๋ยวให้น้องต้นกล้าล้างมือก่อน
น้องต้นกล้าล้างมือ
นั่งล้างมือ
ฟืบฟืบฟืบ ต้นกล้าอาบน้ำเสร็จหรือยัง เดี๋ยวพี่ตะวันจะพาไปเล่นทรายกัน
แล้ว
ไปไหม
เท เดี๋ยวเก็บน้ำก่อนติ๊ดติ๊ดติ๊ด เออ
โอ้โห น้องตะวันพาต้นกล้ามาเล่นทรายนะ
เอาลงเลยนะ
ลงเลย โอ้ มีเพื่อนไดโนเสาร์เยอะแยะ โอ้โห ต้นกล้าเละเทะไปหมดแล้ว เปิดดินไปหมดเลย ต้นกล้าเล่น
ไปดีกว่าเดี๋ยวพี่ตะวันจะพาไปอาบน้ำเดี๋ยวยกขึ้นก่อน ลุกขึ้นก่อนดีกว่า ตะวันจะยกไปหนูด้วยเลยแล้วตะวันก็จะเลง อ้าวแล้วสบู่หายไปไหน เดี๋ยวอันนี้ก่อนดีกว่า แม่พี่เป็ด เล่นก่อน แต่หนูว่ายน้ำไม่ได้นะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวขอตัวลาไปอาบน้ำให้น้องต้นกล้าก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องตะวันด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อด้วยรับการ เอ๊ะ มีรางไหมเนี่ย
มี อ่ะ
อาบน้ำให้น้องต้นกล้าก่อนเดี๋ยวน้องต้นกล้า
น้องต้นกล้าหงายท้องแก่งๆ
ใส่ชูชีพกดชูชีพ
ใส่ชูชีพเร็วต้นกล้าเร็วต้นกล้าเร็ว เดี๋ยวจมน้ำต้นกล้า
ชี ชูชีพ